สวัสดีครับ วันนี้เรามาลุ้นเนื้อกันครับ รุ่นห้าแชะนะครับ หลวงปู่บุญมาครับ โชติธรรมโมนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับนะครับ เป็นลุ้นเนื้อเดิมๆนะครับ ออกจากวัดซีนเดิมๆนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เนื้ออะไรนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ ภาพครับ อ่านี่ครับเป็นแกะซีลลุ้นเนื้อนะครับ นี่นะครับดูกล่องนะครับอ่านี่นะครับดูกล่องสวยงามนะครับ ปั๊บโอ้โหนะครับ ดูยันด้านหลังนะครับ โอ้โหนะครับ เหมือน น่าจะเป็นทองฝาบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าด้านหน้าจะลงยาสีอะไรนะครับ อ่าดูยันนะครับ ด้านหลังนะครับ ป๊าบป๊าบป๊าบอ่าขอพลิกอย่างนี้ก่อนป๊าบป๊าบป๊าบ อ๋อลงยาน้ำเงินนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ ลงนายาน้ำเงินนะครับ ดูนะครับ โอ้โห นะครับ เหรียญหนามากเลยนะครับ นี่เหรียญหนามากเลยนะครับ นี่ดูนะครับ อ่าดูนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ขอบคุณทีมสร้างนะครับเฮียชัยครับ สายหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพอดีเช่ามาจากเพจนาคาพักพักเครื่องอมูเลตนะครับ ขอบคุณครับ